การเรื่องราวของรถชนอากาศเชียงราย เอ๊ะทำไมช่วงนี้มันไม่มีตอนเช้าวะ ก็จะตอนเย็นแล้ว โอเค กี่โมงวะเนี่ยสิบสองโมงแล้ว อ๋อ โอเค โอเค ขับรถไปละ โอเค ขึ้นรถละกัน ขับรถไปละ อืม ไปข้ามสะพานเชียง เชียงรายดีกว่า สตาร์ทรถก่อน โอเค ไปที่สะพานกัน โอ้ย ตอนนี้มันเย็นตอนเย็นแล้วอะ โอ้กี่โมงวะนะ ห้าโมงแล้ว ยังไม่เย็นเออ โอ้โห เมื่อไหร่จะมืดเนี่ย เราจะได้ไป เอ๊ะเหมือนจะตอนมืดแล้วฮะ โอเค ก็ถึงเวลาขับรถไป ขับรถเมงเลย โอเค เหมือนน่าจะได้แล้ว สตาร์ทรถไปดีกว่า วันนี้มันตอนมืดแล้วนี่วะเฮ้ยทำไมไฟดับ อ๋อ โอเค ไฟดับ ไปทางเลี้ยวซ้าย มองซ้ายมองขวา โอเค ไม่มีรถ ไป อือหือมามา มา มา ขับรถไปแบบซิ่งซิ่งวะฮะ ก็ขับรถแบบไปเลยมาไปแค่เลยไปเลย ไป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  เหมือนมันไม่หยุดด้วย ช่วงนี้มันไม่สายเว้ย เออกี่โมงวะเนี่ย อ๋อโอเคขับรถต่อ ขับรถเล่นก็แบบสนุกสนุกดีกว่า หากน้องไม่แม่มานี่อะไร ก็ไม่ซึ้งไม่ตรงไม่มี ตรงอะไรไม่ตรงมากไง ไม่มีอะไร ไม่มีทรงนี้ไม่ตรง จึงไม่มีวิ่งได้ หามไม่มี นี้ไม่งง จึงจะไป ไม่มีหัวใจ ของตัวเอง ก็ไม่เหมือนกัน สองสอง โอเคไป นาในฉัน ฉันนั้นนั้นนั้น เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อรถนี้นะไม่เป็นไรขับต่อดีกว่า อืมก็ขับรถเล่นกับแบบ สบายเว้ย แป๊บ พบไหนแน่ ไม่ทรงตรงไม่มีอะไร จงทรงยังแบก ทรงยังแบกเสียยังบอกเธอไม่เห็นว่าผู้ชายแบดบอย แจ็คเป็นคาวบอยออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นลอย แจ็คเป็นคาวบอยออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นลอยเจ้าบอกเป็นคาวบอยไม่ได้เป็นลอย ลบแบบเร็วไปเลย ปาไม่มีไม่มีสวิต ไปชั่วฟ้ามีมาลาย มันโดนแล้ววะ ก็ไม่มีอะไรก็ขับรถต่อ ขับรถเล่นกี่โมงอ๋อนี่นี่นี่ โอเคเกือบจะล้มละ เลี้ยวซ้ายแบบ มีซิ่ง ไม่มีรถผ่านเลยเลยวะอืมต้องชนละ ขับรถตรงไปเลย แบบไม่ยินสั้นสุด ก็ไม่มีเชื่อฟ้าหิมาลาย ควายตกไปนี่ ไม่มีตกสะพาน ไม่ตรงไม่มี แบบมีสารเข้าไปผ่าไปแดงไปเลย เนมยังไง เนมยังไง Up now I'm standing now Up to now in me now I'm a sign of a day Give me, give me, now we อ้าวเฮ้ย ทำไมรถตกเนี่ย โอ้โหฝนตก กี่โมงวะเนี่ย โอ้โหเร็วเกิน โทรหานี่ดีกว่าพนักงานหนึ่งห้าห้าเก้าโอ้ เอา ไม่ติด โอ้โหไม่ติดเลย ขับรถต่อดีกว่า อืมลองสตาร์ทอีกครั้งดิ เอาไม่สตาร์ทดีกว่าอ๋อลืมไป เมื่อกี้มันไม่ติดนี่วะ ไม่มีอะไรถ้าไม่มีอะไรถ้าไม่มีอะไรถ้าไม่มีอะไร ถ้าไม่มีอะไรเฮ้ยเดี๋ยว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  มองซ้าย มองขวา อ๋อก็ไม่มีเลย เขาขับรถเป็นพิเศษ เพื่อเป็ดกระเลงแกน ขับรถแบบไม่มีชีวิตจริง เฮ้ยทำไมรถช้าจังวะไม่มีรถผ่านเลย โอเคซึ่งก็ขับรถต่อด้วยกัน อืมอืมอืม อืมอืมอืม อืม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  อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา เผื่อไปชนนะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุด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 ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อน โอ้โห ไปชนเสาไฟนี่วะ มันแรงขนาดนี้เนี่ยโอเคขับรถต่อแล้วกัน โอ้โห ไปชนเสาไฟหนึ่ง พังไปแล้วมีรถอะไรไม่รู้โอ้โหมันแข็งขวางหน้า ขับรถต่อ ไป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  ปวดปวดหัวกับไอ้เฮียนี่ ขับรถโถก็ไม่ได้มีรถมาบังกูโอ้โห กูขับรถไปไม่ไม่หยุด ขับรถไปตัวซึ่ง ขับเล่นแล้วกัน แบบไม่หยุด ฮะ ทำไมมันชนเสาไฟไปหนึ่งรอบวะ ไปชนกับรถกับ เฮ้ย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 ไม่มีอะไร ขับรถแบบไม่มีจริง ก็ไม่มีทางชีวิตจริง ไปทั่วฟ้ามีอะไรใจ ทั่วฟ้ามีมาเลย ทำมา เฮ้ยทำไมเลี้ยวแตก เฮ้ยทำไมเลี้ยวแตกเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ อ๋อโอ้ยเกือบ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  อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทำไมรถมันเป็นอย่างเงี้ย ทำไมเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมทำไมไม่ได้หยุดทำไมไม่หยุดเลย โอ้ยทำไมถอยหลัง ทำไมถอยหน้าต่อละเฮ้ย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  เฮ้ย